ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันใหม่ เดี๋ยววันนี้เราออกไปลุยกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ประมาณ 8:30 น.เราไปลองกูดูกัน ว่าวันนี้เราจะอยู่ได้ทั้งวันไหมหรือว่าแค่เที่ยงก็กลับเลยนี่เพิ่งออกจากบ้านออกมาถึงหน้าบ้านปุ๊บเหงื่อออกเลย <laughs> โอ้โห เราไป ลุยกัน ครับผมก็ เสร็จงานแรกนะครับงานแรก มีปัญหานิดหน่อยไม่มีขนมปังแต่ทีนี้ร้านช่วยแก้ปัญหาให้ ก็ คืนเงินสดให้มานะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวร้านก็น่าจะไปเคลียร์กับเกตเองนะครับ ก็ วันนี้รับเงินสดจากลูกค้าข้อดีอย่างหนึ่งคือได้ทิปด้วยครับ ที่190 บาทลูกค้าให้10 บาทเพิ่มมา200โอ้สบายอ่ะ ดีจังเลย ส่งงานเสร็จเด้งมาอีกแล้วครับงานเด้งมาอีกแล้วเดี๋ยว เรารีบไปกันเลยดีกว่า ก็มารับงานที่2นะครับเป็นขนมจีนไปส่งแค่น่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะครับ อันนี้สบายเด้งจากนู่นมานี่แป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับงานที่2ก็ ส่งงานที่2นะครับฝั่งตรงข้าม แล้วก็มารับงานต่อที่ซอยนี้ต่อนะครับระยะห่างกันประมาณ400 เมตรนะครับ ก็ งานที่3เป็นข้าวมันไก่ แล้วเดี๋ยวเรา ไปส่ง ถือว่าง่ายมากเลยครับถ้ามุติว่ามันใกล้ขนาดนี้เนาะขี่จักรยานข้ามมารับงานเลยเดี๋ยวรอของแล้วเดี๋ยวไปเลยครับ ร้อยครับส่งงานเรียบร้อยงานที่3นะครับ ข้าวมันไก่2กล่องกาแฟ2แก้วนะครับ แล้วก็ ถือว่าใกล้มากใกล้มากใกล้ร้านขนาดว่า ประมาณ150 เมตรนะครับจากร้านถึงคอนโด ก็ถือว่าใกล้มากงานนี้ก็ง่ายเลยครับไม่มี ตอนนี้ก็ได้ของแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรีบไปส่งนะครับ ถ้าเป็นงานแบบ งานถุงกระดาษเนี่ยมันถือง่ายหน่อยเมื่อกี้ มันก็ยังพอไปไหวนะ2แก้วนะ ถ้าหมดว่า4แก้ว5แก้ว6แก้วเมื่อกี้ก็หนักอยู่ครับผมเดี๋ยวเจอกันก็เสร็จเรียบร้อยครับงานที่4เรียบร้อยดีนะครับมาส่งใกล้ๆประมาณ200 เมตรนะครับ ก็ ขี่มา สบายๆนะคะมี2แก้วผมว่าโปรโมชั่นนี่มันดีนะ การรับงานก็ต้องดูโปรโมชั่นเนาะ ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไร เราจะได้อยู่ใกล้ๆนะจุดนั้นนี่ผมมานั่งรอใกล้ๆอินทนินเลยกะว่าเดี๋ยวรออินทนินอีกสักงานหนึ่ง อัดวิดีโอเสร็จงานเข้าเลย โอ้โห เจ้าเลยครับ เดี๋ยวเรากลับไปอินทนินอีกนะครับ ไปอินทนินไปรับงานต่อ มันงานที่5อินทนิน ผมว่าเราผมอยู่หน้าอินทนินแล้วผมไปไหนละงาน <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน ครับผมก็จบงานที่5นะครับ งานที่5ก็อินทนินมาตรงนี้แป๊บเดียว ตอนนี้อยู่ในระยะ200 เมตรหมดเลยครับ ไม่มีอันไหนไกลเกินกิโลเลย นะครับ เมื่อกี้ระหว่างเราบันทึกวิดีโออยู่ไม่รู้มัน save ป่ะ งานที่5เพิ่งเสร็จไป แล้วกำลังพูดอยู่ปุ๊บงานที่6มาพอดีวิดีโอมันตัดไปไม่รู้จะ save หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนี้งานที่6เข้าพอดีเดี๋ยวไปรีบไป ก็รับของเรียบร้อยเร็วมาก นั่งพักแป๊บเดียวกะว่าตากแอร์เย็นๆสักพักได้ของแล้วข้างนอกมันเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราดูแดดนิดนึงโอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับไปเราไปลุย
ส่งงานที่6เรียบร้อยนะครับ จากเคาน์เตอร์มาตรงนี้ประมาณ800 เมตรได้นะครับอันนี้ไกลสุดของวันนี้เลยปกติขี่อยู่แล้วนู้นประมาณ200 เมตร300 เมตร400 เมตรอยู่แถวนั้นอันนี้ไกลสุดประมาณนะ เกือบ800 เมตรได้ ก็ สนุกดีครับแต่ตอนนี้มันเที่ยงแล้วก็ เที่ยงแล้วก็ร้อนร้อนร้อนได้ใจ เดี๋ยว ผมกะว่าจะลองหยุดรับงานก่อนแล้วก็ไปหาข้าวกินก่อนดีไหมหรือว่า ตอนแรกว่าจะแวะกินข้าวใช่ไหมครับ พอดี งานเด้งเข้ามาอีกนะครับเป็นงานที่7มาประมาณเที่ยง 10แดดกำลังร้อนเลยโหดูเหงื่อ สนุกครับสนุกเดี๋ยวเราไปส่งอีกงานหนึ่งนะครับ มันวนกลับไปหาทางบ้านด้วยงานที่7รับสินค้ามาแล้วนะครับเป็นโนบิชานะครับ ก็ เดี๋ยว เราจะวิ่งเข้าไปส่งลูกค้านะครับ ก็ใกล้ซอยบ้านมันทะลุกลับเข้าบ้านได้ก็เดี๋ยวดูก่อน มันน่าจะมีพักบ้างเนาะ <laughs> งานมันเด้งจังเลยมันเด้งไม่หยุดเลยจริงๆ Get โอ้ยอมรับจริง Get ว่างานเขาดีจริงๆมาลองดูครับ Get Runner จักรยานสนุกมาก งานที่7ส่งเรียบร้อยนะครับงานที่7ก็ รับงานมาส่งระยะทางน่าไม่เกิน500 เมตรครับประมาณเนี้ย คิดว่าวนอยู่แถวนี้แหละไม่น่าจะไปไหนละ วนรับงานแถวนี้500 เมตร300 เมตร200 เมตร เต็มที่เมื่อกี้ก็800 เมตรใช่ครับ งานที่8งานที่8ก็ออกมาประมาณ500 เมตรถึง700 เมตรเนาะ มาถึงที่ร้านข้าวมันไก่ แล้วเดี๋ยวเอาไปส่งข้างในซอยลาไซประมาณกิโลหนึ่งได้แล้ววันนี้อันนี้น่าเริ่มไกลขึ้นละ โอเคครับ จบงานที่8นะครับ งานที่8ก็ตอนนี้ ก็น่าจะ 8 4 3 2ก็ประมาณ320 บาทเนาะ ก็เฉลี่ยกันไป แล้วก็ ตอนนี้ยอมรับว่ามันเหนื่อยครับ พอ เที่ยงปุ๊บรู้สึกเลยว่ามันร้อนมันอบ นี่ขนาดแดดไม่จ้ามากนะ ยังรู้สึกว่ามันร้อนเลยครับ แล้วก็สภาพร่างกายน่าจะ ไม่ค่อยจะไหว อาจจะต้องพักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวจะต้องหยุดรับงานแป๊บหนึ่งโอ้งาน Get Runner นี่มันเด้งจนต้อง เรียกได้ว่าร้องขอชีวิตเลย งานเด้งเกินเลย มาปุ๊บ ส่งงานเสร็จนั่งพักมาอีกแล้ว ส่งงานเสร็จพักมาอีกแล้ว มันมาเร็วมากมาเร็วจนแบบไม่ค่อยได้พักอ่ะเขาเรียกว่าพักน้อยเนาะ แล้วก็ กลางวันนะกลางวันแดดมันเริ่มมา ความร้อนเริ่มมาสะสมมาแล้ว ตอนนี้ บ่ายโมง 20ขอ ปิดรับงานแป๊บนึงดีกว่าขอไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวมาต่อเนาะ ปิดงานไม่ทัน โดนงานที่9อีก จะปิด นิดเดียวเองกะไว้เดี๋ยวกดเข้าไปปิดเนาะ พิมพ์ไลน์อยู่แป๊บเดียว เรียบร้อย งานเด้งมาอีก มาที่อินเทอร์เน็ตอีกครับอินเทอร์เน็ตวนอยู่ตรงนี้แหละ ร้องขอชีวิตจริงๆ ก็ส่งงานที่9เรียบร้อยนะครับ เหมือนมันวนอยู่แถวนี้นะเราก็จะไปจอดที่จุดเดิมนะผมก็จะเข้าจอดตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันร่มเนาะ เรียบร้อยวิดีโอโดนตัด งานเข้าอีกแล้ว งานที่10มา ก็สนุกแหละครับมันเด้งไม่หยุดจริงๆครับเด้ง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  อยากให้มาลองกันดูนะ ถ้ามีแรงขี่ไหวนะ ขี่ไปพักไปก็ได้ครับอย่าลืมกดปิดงานชั่วคราวนั่นเองผมเปิดทิ้งไว้ก็โดนหน่อย ครับเรียบร้อยก็ส่งงานที่10งานที่10โชคดีมากมันวิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้ามาแถวซอยบ้านนะครับเข้ามาอีกไม่กี่กิโลก็ถึงบ้านแล้ว มันก็ต้องนะจิตใจมันยังไม่อยู่มันต้องกลับบ้านนอน ก็ขอพักนิดนึงเดี๋ยวเราออกไปลุยกันต่อ ก็ออกมารับงานที่11นะครับพอดีหลับไป ตั้งแต่3 โมงถึง5 โมงนะครับตื่นมาก็พอ5 โมงครึ่งเปิดรับงานไม่เกิน5 นาทีครับ ก็มาเหมือนเดิมงานก็เด้งรับโนบิชาส่งงานที่11เสร็จเรียบร้อย ไปส่งน้ำอยู่ในบ้านอยู่ในซอยบ้านคนลึกๆหน่อยก็สนุกดีซอยนี้ไม่เคยเห็นกัน อันนี้งานที่12ในห้างนะครับในห้างก็เดี๋ยวรอรับของก่อน นะครับ ก็เป็นซูชิไม่รู้ว่าซูชิหน้ามันจะรวมกันไหมแต่ต้องถือดีๆ ก็ได้รับของเรียบร้อยนะครับซูชิ เป็นห่วงจริงๆเลยว่าจักรยานกับซูชิเนี่ย มันจะ ผสมรวมกันอีกไหม จะพยายามขี่ช้าๆนะครับเพื่อให้ สินค้าลูกค้ามันไม่บุบสลายไม่รวมกันเป็นชิ้นเดียวนะครับก็เรียบร้อยส่งงาน12เรียบร้อย ฟ้ามืดพอดี นะครับเดี๋ยวผมเตรียมไฟฉายมา มันอยู่ใกล้จุดที่เรารองานประจำเดี๋ยว อาจไปนั่งรออีกสักงานสองงานถ้าไม่มีอะไรก็เข้าบ้านเนาะ เรียบร้อยครับงานที่13นะครับกลับมาที่ห้างเหมือนเดิม งานสุดท้ายครับก็มาส่งเรียบร้อยนะครับ ห่างจาก เชสเตอร์กิลมาประมาณ700 เมตรโดยประมาณเนาะ ก็มาถึงเรียบร้อยเดี๋ยวรอลูกค้าลงมารับของ แล้วเราได้
ก็มาวันนี้เดี๋ยวเรามา สรุปงานกันดูเนาะ วันนี้ทั้งหมด13งานนะครับเช้า10งานหลังจาก 5:30 นมาก็วิ่งอีก3งานรวมหมดวันนี้ก็13งาน รายได้ทั้งหมดก็504บาทนะครับเฉลี่ยก็งานละประมาณ 38.7 บาท ประมาณวิธีการหางานน่ะผมว่าตอนนี้ โปรโมชั่นมีส่วนเยอะนะเราได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งทิปนะ ก็ดี ซื้อเพราะงั้นเราอยู่ใกล้ร้านที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ย มันก็โอเคเลยทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะที่ผมลองทดสอบนะ ก็ผมมี โทรศัพท์อีกเครื่องหรือนี่ใช้เครื่องเดียวกันก็ได้นั่นแหละก็เปิดแอป Get ที่เป็น Get ลูกค้า Get Food ใช่ไหมครับก็เปิดดูว่า แถวๆที่เราอยู่เนี่ยมีร้านอะไรอยู่ใกล้ ทางลัดนี่สำคัญเลยจักรยานเนี่ยถ้าเป็นแถวบ้านเราจะรู้ใช่ไหมครับว่าทางนี้วิ่งไปทางนี้ทางนี้ลัดเข้านี่ได้ ถ้าเราไปดูตามแอปเนี่ย ทุกครั้งที่รับงานมาแล้วไปไม่ว่าจะไปร้านหรือไปหาลูกค้าเนี่ย เหมือนแอป Get เนี่ยเขาจะเลือกถนนใหญ่ซะส่วนใหญ่เพราะว่าจากซอยปุ๊บ เขาจะวิ่งออกถนนใหญ่ก่อนแล้วมาโผล่อีกซอยหนึ่ง ใช้ Google Map ในการเดินทางก็ได้มันก็จะช่วยได้ช่วย save เวลา ไปถึงร้านและถึงลูกค้าก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง ที่ต้องใช้เลยนะครับ ก็ เติมเงินลงแอปนะครับ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้เติมลงแอปก็คือตั้งแต่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เติมเงินลงแอปเลย เพราะงั้นงานที่ได้มันจะเป็นงานเล็กๆ แล้วก็จะเป็นงานจ่ายเงินสด เก็บเงินสดอะไรเงี้ยครับ จ่ายเงินสดให้ร้านค้า เก็บเงินสดลูกค้าอะไรเงี้ย มันก็เลยจะเป็นแบบ งานที่เรา ได้วงเงิน ตอนนั้นน่าจะวงเงินผมน่าจะเงินอยู่50 บาท 60 บาทอยู่ประมาณเนี้ย พอ เมื่อคืนนี้ผมก็เลยเติมไว้1,000ทีนี้ถ้าเติม1,000อ่ะงานมันวิ่งเข้าเยอะขึ้นอ่ะ เพราะว่าอย่างลูกค้าซื้อ6แก้วมัน200 บาทเนี่ย มันก็จะมาตัดเงินตัดแอปเราเอ้ยตัดเงินจากเกตเราเดี๋ยวเราไว้ EP หน้าลองผมว่าจะลอง วิ่ง ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังต่อนะ โอเค บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ